รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะพบกับรายการคนไกลโรค หลากหลายเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพ รายการที่จะพาคุณผู้ชมออกมาขยับร่างกาย ฝึกออกกำลังกายด้วยวิธีง่ายๆ พร้อมสอดแทรกเคล็ดลับการดูแลสุขภาพ ให้ห่างไกลจากโรค ทางช่อง สอง เอ็น บี ที ทู เอช ดี ค่ะ ช่วงรอบรู้สู้โควิด โควิดกับขิง ช่วงสุขภาพดีกับหมอพรเทพ วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาฝึกออกกำลังกายหัวใจมีท่าบริหารร่างกาย วิธีง่ายๆ ทำได้ง่ายๆ บริหารร่างกายอย่างไรให้หัวใจแข็งแรง ห้ามพลาดนะคะ ส่วนช่วงคุยกับหมอวันนี้ เราจะมาดูต้นตอของการเกิดโรคกรดไหลย้อน ถ้าเป็นแล้วส่งผลต่อร่างกายอย่างไร คุณหมอจะแนะนำวิธีการดูแลตัวเองอย่างไร รวมถึงแนวทางอื่นๆ ในการดูแลรักษาสุขภาพ ติดตามทั้งหมดนี้ได้ในรายการคนไกลโรควันนี้ค่ะ สนับสนุนโดย ยันฮีวิตามินวอเตอร์ ดื่มดีมีวิตามิน สดชื่นได้ทุกที่ สุขภาพดีได้ทุกวัน
รอบรู้สู้โควิดวันนี้จะมาคุยเรื่องขิง ขณะนี้โควิดใกล้ตัวมากขิงช่วยได้นะครับเพราะว่าขิงเนี่ยมีสารฟลาโวนอยด์และสารออกฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อแบคทีเรีย และเชื้อไวรัสโดยเฉพาะ ฆ่าเชื้อโควิดได้ในห้อง ทดลองในหลอดแก้วที่โรงพยาบาลรามา นอกจากนี้ขิงยังเพิ่มการไหลเวียนโลหิตในลำไส้ ในทางเดินหายใจใน บริเวณลำคอ ช่วยขับเสมหะ ลดการอักเสบที่คอนะฮะขิงเนี่ยนอกจากจะดีต่อทางเดินหายใจคอปอดลำไส้แล้วยังดีต่อสมองด้วยเพราะมันจะพาเอาสารต่างๆเข้าสู่สมอง สารดีๆพวกสารออกฤทธิ์ต่อ ระบบประสาทเราให้ทำงานดีขึ้นนะฮะที่สำคัญอย่างยิ่งคือคือขิงเนี่ยเป็นตัวกระตุ้นภูมิต้านทานของร่างกายเพราะว่ามันเป็นยาร้อนนะฮะมันจะทำให้มีการหลั่งสารตั้งต้น ในการผลิตฮอร์โมนในร่างกายมากมายจากต่อมหมวกไต และมันยังไปกระตุ้นทำให้ T เซลล์นะฮะคือ T เซลล์เนี่ย คือเม็ดเลือดขาวที่ช่วยในการ ฆ่าเชื้อโรคเพราะว่า T เซลล์นี่มันจะ ปล่อยสารไกลโคไซด์มามากมายเมื่อเจอ ไวรัสเจอเชื้อโรคนะฮะแล้วมันยังไป กระตุ้นให้เม็ดเลือดขาวหลายๆอย่างเนี่ย ในร่างกายเนี่ย มาทำหน้าที่ภูมิต้านทานชนิดเซลล์ในการ กินกำจัดไวรัสในช่วงที่โควิดระบาดเนี่ยอยากให้ทุกท่านทำอาหารใส่ขิงนะฮะใส่ไปในผัดปลาผัดไก่ผัดเนื้อหรือจะเอาไปทำเป็น ของหวานเครื่องดื่มก็ได้ แล้วเอาขิงมาสักก้อนหนึ่งนะฮะแล้วก็ทุบ แล้วลงไปต้มในน้ำทำน้ำชาเนี่ยสักแก้วสองแก้วสามแก้วเนี่ย ต้มสักสิบห้านาทีก็จะสามารถเอามาดื่มได้แต่ถ้าคิดว่าเราทนความเผ็ด ความร้อนไม่ไหวก็เติมน้ำตาลไปนิดนึง น้ำตาลทรายแดงนะฮะท่านเคยกิน เต้าหวยไหมครับเต้าหวยนี่แหละคือต้นแบบของ น้ำขิง ใส่ไปในเต้าหู้ที่จะช่วยในการปรับสมดุลเวลาเราหายป่วยจากไข้หวัดใหม่ๆถ้าท่านเป็นหวัดท่านจำได้ไหมว่าทุกครั้งเนี่ยที่ท่านได้ดื่มขิงเข้าไปจะรู้สึกโล่ง เพราะมันขับเสมหะออกหมดนะ อย่าลืมนะครับช่วงโควิดขิงช่วยได้ ขิงช่วยตั้งแต่เรื่องของขับเสมหะทำให้คอร้อนขึ้น เลือดไหลเวียนมากขึ้นที่คอมากำจัดเชื้อโควิดที่คอ แล้วไปกระตุ้น T เซลล์ทำให้ มากำจัดเซลล์ไวรัส และยังทำให้การไหลเวียนโลหิตเนี่ยดีขึ้นทั่วร่างกาย ลดอักเสบเพราะฉะนั้นเรามากินขิงในช่วงที่โควิดกำลังระบาดกันในทุกรูปแบบ ขอบคุณครับขอให้โชคดีสวัสดีครับ
ช่วงสุขภาพดีกับหมอพรเทพ สนับสนุนโดย คิว พี สิ่งดีๆเพื่อคุณ ผู้นำด้านอาหารและน้ำสลัด
คิว พี น้ำสลัดไม่ว่าจะเป็นสลัด ผัด หมัก ราด จิ้ม ผมก็ทำให้รสชาติอร่อยขึ้น อืม และน้ำสลัดงาคั่วญี่ปุ่นรสเผ็ด คิว พี เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด
ช่วงสุขภาพดีกับหมอพรเทพวันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมมาออกกำลังกายหัวใจค่ะ เอ๊ะ ออกกำลังกายหัวใจทำยังไง จะมีเคล็ดลับวิธีการแล้วก็ข้อแนะนำดีๆจากคุณหมอพรเทพอะไรบ้าง วันนี้มาติดตามกันค่ะ สวัสดีคุณหมอค่ะ
สวัสดีครับน้องมี่ครับ
โอ้โห วันนี้ใส่เสื้อสีแดงเหมือนกับหัวใจเลยนะคะ
<laughs> คมหน่อยคมหน่อยคนแก่ก็ต้องคมหน่อย
อืม อ่า
<laughs> คือคือวันนี้เนี่ยจะมาเล่าประสบการณ์ชีวิตเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
คือผมเนี่ย ผ่านนรกผ่าน วิกฤตชีวิตเป็นตายมาแล้วถึงได้มาอ้ยู่วันนี้ได้เพราะว่า
โอ
ออกกำลังกายหัวใจทุกวัน
ค่ะ
สาเหตุก็คือว่าผมเนี่ยตอนหนุ่มๆก็สูบบุหรี่วันละซองมาเริ่มเมื่อปีสองพันห้าร้อยสามสิบ
อืม ค่ะ
ก็สามสิบกว่าปีแล้วแต่เส้นเลือดในหัวใจเนี่ยมันยังมีบาดแผลจากนิโคติน
โอ้
ทำให้มันมีแผลเป็นอยู่
ค่ะ
เวลาไขมันเดินทางผ่านมามันก็จับเกล็ดเลือดผ่านมามันก็จับก็เลยตัน
อืม
ผมเคยตีเทนนิสได้สามชั่วโมงสบายมากตอนหลังเข่าเสียก็เลยไปตีปิงปองวันละชั่วโมงก็ไม่เป็นไร
อืม
วันดีคืนดีไปตีได้สิบนาทีมันเหนื่อยเหนื่อยหอบเลยก็เลยไปตรวจที่โรงพยาบาลสถาบันทรวงอกก็พบว่าเส้นเลือดตีบทั้งสามเส้นเลยแต่ที่หนักที่สุดคือ
ค่ะ อ๋อ
เส้นหนึ่งตีบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะต้องทำการใส่สเตนต์
อืม
คือต้องใส่ขดลวดเข้าไปเพื่อถ่างให้มันออกมา
ค่ะ
ก็คุณหมอก็เอาเข้าไปห้องถ่างปรากฏว่าพอเข้าไปจะเริ่ม จะเริ่มถ่างใส่สเตนต์มันก็หลุดเลยครับ
โอ้
เพราะว่าเหมือนเหมือนเหมือนแผลเป็นอะเส้นเลือดมันมีแผลเป็น
ค่ะคุณหมอ
มีอะไรมาเกาะไปสะกิดทีเดียวมันหลุดทั้งก้อนเลย
โอ้
พอหลุดไปปกติมันจะไม่หลุดเขาจะไปถ่างแล้วให้มันกว้างขึ้นเท่านั้นเองแต่นี่มันอยู่แบบไม่แน่นเพราะว่ามันเป็นแผลเป็นมันก็หลุดไปอุดส่วนปลายเลย
อืม ค่ะ โอ้
ก็อุดหัวใจห้องล่างซ้ายเนี่ยซึ่งใหญ่สุดในการสูบฉีดไปโลหิตไปร่างกายเนี่ย
ค่ะ
ทำให้ เนื้อตรงบริเวณนั้นเนี่ยตายไปประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์
วิกฤตเลย
วิกฤตเลยครับหมอก็เลยทำการล้างเอาสารเคมีนั้นออกผมก็ช็อกอยู่หกครั้งอ่ะ
อา ค่ะ โอ
ล้าง้ล้างแล้วก็กระตุ้นให้มันขึ้นมาล้างแล้วก็ตุ้นให้ขึ้นมา พอออกจากห้องผ่าตัดห้องใส่สเตนต์เนี่ย คือผมต้องอยู่ห้อง ไอ ซี ยู สามถึงห้าวันเลยนะเพราะเป็นตายเท่ากัน
อ๋อ ค่ะ
หลังจากนั้นหมอก็เลยให้ไปทำการออกกำลังกายหัวใจ
อืม
โดยวิธีการขี่จักรยานเดี๋ยวผมจะแนะนำให้ดูนะแล้วเดินสายพานหนักสลับเบาหนักสลับเบา
ค่ะ
หนักก็คือว่าทำไงให้กล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยให้หัวใจมันเต้น เพิ่มขึ้น ตามหลักการเลยก็คือเพิ่มขึ้น อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของตอนตื่นนอน
ค่ะ
น้องมี่รู้ไหมว่าหัวใจน้องมี่ตอนพักเต้นกี่นาทีครั้งละกี่นาทีกี่นาทีกี่ครั้งต่อหนึ่งนาทีครับ
เดาได้ไหมคะคุณหมอ
แต่สมมติสมมติ
สมมุติ สมมุติว่าประมาณสัก หกสิบ
อ่าหกสิบสมมติว่ามี่เต้นหกสิบนะ
ค่ะ
แต่ต้องออกกำลังกายให้หัวใจเต้นเร็วขึ้นอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของหกสิบ
อ
หก แปดสี่สิบแปดเอาว่าห้าสิบครั้งแล้วกัน
ืม ค่ะ
หัวใจมี่จะต้องเต้นไปจนถึงหกสิบบวกห้าสิบก็เป็นหนึ่งร้อยสิบ
ร้อยสิบอ๋อ
ถ้าไม่ถึงหนึ่งร้อยสิบหัวใจไม่ได้รับการออกกำลังกาย
อืม
คือเหมือนกับเร่งให้เลือดสูบฉีดเร็วขึ้นเลือดจะไปเลี้ยงหัวใจได้มากขึ้น
ค่ะ
เส้นเลือดหัวใจนี่มีสามเส้นนะฮะ
ค่ะ
ระหว่างสามเส้นใหญ่นี้ถ้าเส้นใดเส้นหนึ่งตันเนี่ยมันจะมีคลองซอยเชื่อมแล้วเรียกว่า
อืม
lateral lateral vessel เส้นคลองซอยนี่มันใหญ่มากเนี่ยมันจะทดแทนเส้นที่ตันได้การออกกำลังกายก็จะทำให้เส้นคลองซอยใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
อ๋อ อืม
แล้วกล้ามเนื้อมันก็จะฟื้น แล้วกล้ามเนื้อหัวใจก็จะใหญ่ขึ้นมาทดแทนตรงที่มันตายไป
ค่ะ
ผมจะต้องทำอย่างนี้เนี่ยหกสิบโปรแกรมหกสิบครั้ง
โอ
หกสิบค้รั้งนะฮะ วันเว้นวันวันเว้นสองวันเนี่ยหกสิบครั้งแล้วต่ออีกหกสิบเป็นเก้าสิบ
ค่ะ
โปรแกรม ตั้งเกือบปีนะครับที่จะต้องทำนะ
อืม
พอเราทำไปแล้วหัวใจก็ดีขึ้นเรื่อยๆจากที่เดินสามก้าวก็เหนื่อย เป็นเดิน ได้ครึ่งชั่วโมงการที่เราจะต้องทำให้หัวใจเราเต้น บวกอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ชาวบ้านวัดไม่ได้อะมันไม่รู้จะวัดยังไง
ยังไงคะคุณหมอ
ก็วิธีการง่ายๆคือขี่แล้วเหนื่อย เริ่มเหนื่อยนี่ ก็ขี่ลำดับนั้นขี่เริ่มเหนื่อย
ค่ะ
หรือเดินสายพานด้วยความเร็วกับความชันจะรู้สึกเหนื่อยแต่เหนื่อยอย่างนั้นอย่าให้เกินสองนาทีนะ
อืม
แล้วพอถึงเวลาที่ใกล้สองนาทีต้องสลับเป็นเบา
ค่ะ
ให้หัวใจเต้นช้าลง ให้รู้จักพักหัวใจช่วงที่หัวใจเต้นช้าลง มันเหมือนกับฟื้นฟูให้หัวใจได้เลือดเป็นเลี้ยงเต็มที่
ค่ะ
นะ ก็เขาเรียกว่าหนักสลับเบาหนักสลับเบา
อืม
เรียกว่า interval
จะแตกต่างจากการออกกำลังกายแบบเผาผลาญทั่วไป
ครับเพราะอย่างของโนมี่เนี่ย หกสิบบวกห้าสิบ
ยังแข็งแรง ค่ะร้อยสิบอ่า
คือแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะ ร้อยแต่อย่าเกินร้อยยี่สิบนาน
ค่ะ
เกินร้อยยี่สิบอะไรหัวใจขาดเลือดทันที
อืม
หัวใจจะวายเหมือนกับคนที่ ไม่รู้ตัว ออกไปวิ่งไปเล่นแบด
อืม
เล่นฟุตบอลตายคาสนามเพราะว่าหัวใจขาดเลือดเกินสองนาที
หักโหมเกินไป อา
หัวใจก็หยุดเต้น
ค่ะ
อ่าก็ไม่ควรจะทำอย่างนั้นนะฮะครับ
อืม ที่สำคัญก็คือเรื่องของร่างกายสุขภาพเราต้องประเมินตัวเองก่อน การที่จะออกกำลังกายไม่ใช่ว่าเห็นคลิปคุณหมอวันนี้แล้วคุณผู้ชมจะลุกขึ้นมาแบบหักโหมเลยไม่ได้นะคะ
ใช่
ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะคุณหมอ
ครับคืออย่างนี้ฮะการที่เราออกกำลังกายหนักสลับเบานี้เป็นการเพิ่มกล้ามเนื้อหัวใจ
ค่ะ ค่ะ
ให้หัวเซลล์กล้ามเนื้อหัวใจขยายโตขึ้น
อืม
แล้วเส้นเลือดหรือด้านด้านข้างมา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 ช่วยเหลือด้วย
ค่ะ
นอกจาก ออกกำลังกาย ขี่จักรยานหรือเดินสายพานหรือวิ่งเนี่ยสลับกันแล้ววิ่งก็ได้นะ
ค่ะ
แล้วยังมีอีก สองอย่างที่อยากจะให้ทำ
คืออะไรคะคุณหมอ
คือการทำ weight training การยกน้ำหนัก
อ๋อ เล่นเวทนะคะ
การ ทำ weight training ก็สำคัญมากอาจจะเป็นยกด้วยลูกตุ้ม
ค่ะ
หรือยกน้ำหนักก็ได้เพราะการที่เรายกน้ำหนักนี่
อืม
มันจะไปเพิ่ม การเต้นหัวใจอย่างมากนะฮะ
ค่ะ
การเต้นหัวใจมากๆนี่ก็หัวใจก็ได้รับการฝึกหัด
อืม
แล้วก็ การทำ weight training นี่ก็จะทำให้กล้ามเนื้อ หลายที่ได้มีการเพิ่มน้ำหนักกล้ามเนื้อ
เพิ่มมวลกล้ามเนื้อขึ้นมาด้วยอืม
ว่ามวลกล้ามเนื้อ เพิ่มมวลกล้ามเนื้อแขนขาแล้วมันก็เพิ่มมวลกล้ามเนื้อที่หัวใจด้วยนะ
ค่ะ
ทั้งจักรยานเดินและน้ำหนักเนี่ยอย่างน้อยจะต้องทำสักสามครั้งต่ออาทิตย์
ค่ะ อืม
เดี๋ยวเรามาดูที่ว่าเราจะออกกำลังกายยังไงเดี๋ยวผมจะให้ดูนะฮะ
ค่ะ
เป็นการขี่จักรยานนะครับอันนี้เป็นจักรยานเนี่ยเราก็นั่งท่านี้แล้วก็ ขี่ตอนที่เราขี่จักรยานนี้เราก็ขี่ให้เร็ว หรือว่าเราจะเพิ่มน้ำหนักของจักรยานให้มันหนักขึ้น
ค่ะ
ทีนี้เวลาเราจะขี่เนี่ยเราต้องเซตท่าให้ดีแล้วก็หนักสองนาทีเบาสองนาที
อืม
หนักคือเหนื่อย
รู้สึกเหนื่อย
เบาก็คือ
ผ่อนคลายใช่ไหมคะอา
ผ่อนคลาย แล้วไม่ต้องไปเซตอะไรมากนะก็เซตท่าน้ำหนักนี่เวลาขี่แล้วมันหนืดมากๆมันจะเหนื่อย
ค่ะ
ถ้าเหนื่อยก็ขี่ในรอบเท่าๆเดิม
อันนี้บริหารเข่าไปด้วยนะคะคุณผู้ชมอืม
อ่ะบริหารเข่าไปด้วยนะก็ เอาโดยสรุปก็คือว่าตั้ง จักรยานเนี่ยให้มันมีความหนืด
ค่ะ
ถีบห้าสิบครั้งแล้วเหนื่อย
อืม
สักสองนาทีแล้วก็
ค่ะ
ลดลำดับลงมาให้หนืดน้อยลงสองขั้นถ้าหนืดมากเหนื่อยถ้าขั้นห้าก็ เลื่อนมาขั้นที่สามสามกับห้านะอันนี้เป็นหลักการที่ง่ายๆที่จะต้องทำกัน
อืม ค่ะ ค่ะ
สามารถทำให้หัวใจแข็งแรงเข้มแข็งขึ้นมาได้ด้วยการ
ค่ะ
ออกกำลังกายหัวใจครับ
อืมค่ะคุณผู้ชมถือว่าเป็นเคล็ดลับดีๆนะคะคุณผู้ชมฝึกได้ง่ายๆที่สำคัญก็ต้องรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่แล้วก็รักษาสุขภาพไม่ยุ่งเกี่ยวกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บุหรี่ต่างๆด้วยนะคะวันนี้ถือว่าเป็นเคล็ดลับจากประสบการณ์ชีวิตคุณหมอเลยนะคะที่มาเผยให้คุณผู้ชมได้ลองไปทำดูฝึกดูที่บ้านนะคะวันนี้ขอบคุณคุณหมอพรเทพมากๆนะคะขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ยันฮีวิตามินซีวอเตอร์ใครดื่มก็ดี เพราะวิตามินซีมีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกัน
อืม ยันฮี วิตามินซีวอเตอร์
เครื่องดื่มประจำบ้าน
ยันฮีวิตามินวอเตอร์เครื่องดื่มประจำบ้าน
ภาพที่ผมเห็นตลอดมา แม่ดูแลผม แม่รักผม จนอาจลืมรักสุขภาพของตัวเอง ช่วงนี้ทั้งฝุ่นทั้งเชื้อโรคน่ากลัวขึ้นเยอะ แต่แม่ไม่ต้องกังวลนะครับ
ไซโจเดนกิอัลตราไฟน์ดักจับฝุ่นได้เล็กกว่า พี เอ็ม สองจุดห้า ถึง ยี่สิบห้า เท่า พร้อมระบบฆ่าเชื้อโรคด้วยโอโซนหลังปิดแอร์ สะอาด ปลอดภัย และประหยัดไฟถึง เก้าพัน บาทต่อปี
ให้ผมดูแลแม่บ้างนะครับ
ไซโจเดนกิ เทคโนโลยีความเย็นเพื่อสุขภาพ
มีปัญหาเรื่องฝ้า ปรึกษาได้ที่โรงพยาบาลยันฮี
ไปไม่สะดวกอะ
งั้นขอแนะนำยันฮีเมลาครีม ผลิตภัณฑ์ทาฝ้า ช่วยให้ฝ้าแลดูจางลง เห็นผลอย่างชัดเจน ช่วยบำรุงผิวให้ดูกระจ่างใส เป็นฝ้าใช้ยันฮีเมลาครีม
ขอขอบคุณบริษัทไซโจเดนกิที่ให้การสนับสนุนในรายการคนไกลโรค บริษัทไซโจเดนกิผู้นำเทคโนโลยีด้านอากาศเพื่อสุขภาพ
ช่วงคุยกับหมอวันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะผู้ชมอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องของกรดไหลย้อน วันนี้เราจะคุยกับคุณหมอธีรวีวีรวรรณค่ะผู้อำนวยการศูนย์บริการสาธารณสุข ห้าสิบหก ทับเจริญสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครตอนนี้คุณหมออยู่กับมี่แล้วคุณหมอสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คำว่ากรดไหลย้อนนี่ก็คือตอนนี้ถือว่าเป็นโรคที่ใครๆก็เป็นได้นะคุณหมอ
ใช่ครับมันเดี๋ยวนี้คนรู้จักเยอะขึ้นแล้วครับเพราะว่าแต่ก่อนคนจะรู้จักแต่แค่โรคกระเพาะนะตอนนี้คนเริ่มรู้แล้วเมื่อไหร่มีอาการจุกแสบเสียดขึ้นมาจุกที่คอ
ค่ะ อืม ค่ะ
อาจจะมีไอด้วย
ส่วนใหญ่นี่ก็คือก่อนที่จะเป็นกรดไหลย้อนก็คือเรื่องพฤติกรรมทั้งนั้นเลยใช่ไหมคุณหมอ
ใช่ครับเพราะว่าต้องต้องต้องทำความเข้าใจก่อนว่าเวลาคนเรารับประทานอาหารเข้าไปเนี่ย
อืม ค่ะ
ร่างกายก็จะต้องหลั่งกรดออกมาเพื่อจะย่อยอาหาร
อืม ค่ะ
ทีนี้กรดก็ออกมาที่กระเพาะแต่ถ้ามันจะย้อนแปลว่าอะไรครับแปลว่าเราต้องไปเอน
อ๋อ
ไปนอน เพราะฉะนั้นอันเนี้ยสังเกตดูได้ได้ได้เลยว่าส่วนใหญ่ก็คือเกิดจากคนที่อาจจะกินอาหารรสจัด
อืม
กรดออกมาเยอะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็กินเสร็จลงนอนเลย
เอนหลังเลยไงอิ่มแล้วก็
ใช่ นะอิ่มแล้วนอน
หนังท้องตึงหนังตาหย่อนอันนี้ก็ยังใช้ได้อยู่
ใช่ ใช่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นอย่างนี้
<laughs> ค่ะ
โอกาสที่กรดไหลย้อนก็จะสูงมันมันอยู่ที่หูรูดของตรงระหว่างหลอดอาหารกับกระเพาะด้วยถ้าหูรูดมันหย่อนด้วยถ้าหูรูดไม่หย่อนเนี่ยกรดมันก็ย้อนขึ้นมาไม่ได้แต่ถ้าหูรูดมันหย่อนปุ๊บนอนปุ๊บมันก็ไหลขึ้นมาทีนี้
อืม ค่ะ อื ม ค่ะ
บางทีมันอาจจะมีเป็นเอ่อเศษอาหารขึ้นมาด้วยหรือบางทีก็มีเราจะรู้สึกเลยว่าเอามาที่แสบคอคันคอแล้วก็จะมีรสเปรี้ยวๆก็คือกรดนั่นเอง
อ๋อ ค่ะ
ครับ
ก็คือพฤติกรรมส่วนใหญ่คุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าถ้าสมมติเราไปทำงานเช้าตอนตอนเช้าๆรีบๆเราก็คงไม่นอนไม่เอนหลังแต่ถ้าบางทีพักเที่ยงหรือว่าช่วงนี้
ใช่ครับใช่ครับ
work from home อยู่บ้าน
อ่า
ทานเสร็จโอ้เอนหลังสักหน่อยก็คือลงปุ๊บเลยอันนี้ก็คือจะเสี่ยงต่อการเป็นกรดไหลย้อนอืม
ถูกต้องครับโดยเฉพาะแล้วก็กลางคืนด้วยเพราะว่ากลางคืนส่วนใหญ่จะมื้อหนักด้วยใช่ไหมคนไทยคนไทยมื้อหนักกินเยอะกินบางทีกินเผ็ดกินรสจัดแล้วบางคนก็เริ่ม
ค่ะ มื้อหนัก ค่ะ
drink ด้วย
อื
ถ้ามี drink ด้วยเมื่อไหร่มันก็มีโอกาสเพราะว่าสังเกตไหมเวลาเราท้องว่างหรือบางทีเรา
ม ค่ะ
drink อะไรเนี่ยพวกนี้มันก็อาจจะทำให้เอ่อปวดแสบท้องง่ายอยู่แล้วเนาะแล้วมันก็อาจจะทำให้เกิดกรดที่มากขึ้น
ค่ะ อืม
แล้วก็ย้อนขึ้นมานะครับถ้าเกิดเราไปเอนตัวล้มตัวลงนอนเร็วไปนะครับ
ค่ะ ค่ะคุณหมอนี่เป็นได้ทุกช่วงวัยไหมคะ
เออส่วนใหญ่ก็จะเป็นในวัยทำงานเนี่ยแหละครับ
เริ่มจากเราเนี่ยแหละเราวัยรุ่นที่เริ่มทำงานได้แล้วแล้วก็บางทีเรียนหนักบางที
ใช่ ใช่ เครียด
อ่านหนังสือสอบเครียดไปก็
อือฮึ
ทานมื้อเย็นมื้อหนักเข้าไปก็จะ
ใช่ครับถูกต้อง
พฤติกรรมก็จะทำให้แบบสะสมสะสมก็จะเป็นได้แล้วคุณหมอแล้วพอเป็นแล้วเนี่ยมันจะมีการต่อยอดของโรคไหมคะคุณหมอ
ครับ ก็คือกรดที่มันย้อนมาเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เกิดแผล นะ แผลที่หลอดอาหาร
อ๋อ ค่ะ
นะครับ แล้วก็อาจจะทำให้ ทิ้งนานเข้านะ ก็อาจจะกลายเป็นเนื้องอกมะเร็งได้ในอนาคตนะครับ
อ๋อ
อีกอันหนึ่งที่เจอบ่อยๆก็คือจะมีอาการของทางโรคหัวใจ ก็คือเขาจะมีอาการเหนื่อยง่ายใจสั่น
ค่ะ
คือด้วยการที่กรดมันไหลย้อนขึ้นมาเนี่ย คนบางคนก็กังวลแล้วนะ ว่ามันเหมือนอาการของโรคหัวใจเลย
อืม ค่ะ
ดังนั้นอันนี้ต้องแยกให้ออก
อืม
ความสำคัญอยู่ตรงนี้ครับ เพราะว่าถ้าเป็นหลังอาหารทุกครั้งที่กินข้าวเสร็จล้มตัวลงนอนแล้วจุกแสบขึ้นมาอย่างเงี้ยให้นึกถึงกรดไหลย้อน
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดกำลังไปเดินออกกำลังกายแล้วเจ็บแน่นหน้าอก อันนี้นึกถึงโรคหัวใจ ซึ่งความรุนแรงมันต่างกันเยอะเลย
อืมก็คือสังเกตอาการตัวเองด้วยนะคะคุณผู้ชมแล้วกรดไหลย้อนกับโรคกระเพาะมันสามารถเป็นควบคู่กันได้ไหมคะคุณหมอ
นะครับ เป็นได้เลยครับเพราะว่าโรคกระเพาะก็คือส่วนใหญ่ก็คือ
อ๋อ
กระเพาะอาหารอักเสบเป็นแผล
อืม ค่ะ
นะ แต่ถ้าเกิดเวลาหูรูดไม่ดีด้วย กรดตรงเนี้ยที่อยู่ตรงเนี้ยมันก็ย้อนขึ้นมา
อืม โอ้โฮ
มันก็เป็นโรคที่สัมพันธ์กันนะเป็นทั้งโรคกระเพาะที่ย่อยอาหารได้ไม่ดี
ค่ะ
อาหารก็ค้างอยู่นาน กรดก็จำนวนมากขึ้นนะครับมันก็จะไหลย้อนขึ้นมาข้างบนได้ด้วย
อืม ค่ะ
แล้วบางคนก็มาด้วยอาการไอเรื้อรัง
ค่ะ
อันนี้ฝากฝากผู้ผู้ชมไว้ดูด้วยเลย เพราะว่าบางคนเนี่ย เอ่อทำไมไอไม่หายสักที
อืม
นะไอตลอดเลย โดยเฉพาะกินข้าวเสร็จจะต้องมีการไอ มีการจุกแสบคันคอ
ค่ะ
อันนั้นให้นึกถึงกรดไหลย้อนเลย ลองลองไปพบคุณหมอนะครับ
ค่ะคุณหมอดูจากพฤติกรรมแล้วดูจากสาเหตุแล้วก็อาการของโรคแล้ววิธีการที่คนไข้หรือเวลาไปเจอคุณหมอเนี่ยส่วนใหญ่คนไข้จะไปขอคำแนะนำแบบไหนคะรักษายังไงคะ
คนไข้จะมาด้วย คือเขาก็จะมาขอยากินนะ แต่จริงๆเนี่ยถ้าคุณหมออธิบายให้รู้ว่าเป็นเพราะอะไร
อ๋อ
ถ้ามันเป็นเพราะว่ากินของเผ็ดรสจัดนะครับ
อืม ค่ะ
เอ่อ แอลกอฮอล์ สูบบุหรี่ ไม่ออกกำลังกาย
อืม
กินแล้วนอน คือเราต้องแก้สาเหตุพวกนี้ด้วย
อืม
นะครับ ถ้าเราไม่ได้แก้ที่สาเหตุต้นเหตุเนี่ย
ค่ะ
ยังไงก็ไม่หาย กินยาลดกรด กินยาช่วยบีบตัวของลำไส้หรือกระเพาะมันก็แป๊บเดียวเดี๋ยวก็เป็นอีก
อืม ดูจากพฤติกรรมแล้วคุณหมอถ้าสมมุติพูดถึงโรคต่างๆแล้วคนก็จะมองว่าเอ๊ะฉันทำยังไงถ้าสมมุติเป็นแล้วอยากจะรักษาเรื่องของระบบภายในตรงเนี้ยคุณหมออาจจะเสริมตรงนี้หน่อยได้ไหมคะ
ครับ ก็เบื้องต้นอยากให้ รับประทานอาหารอ่อน
อืม
นะสำหรับตอนช่วงเป็นนะนะ
ค่ะ
ช่วงที่เป็นรับประทานอาหารอ่อน อาจจะรับประทานยาตามที่คุณหมอให้นะครับ แล้วก็หมั่นเดินนะ กินเสร็จให้ลุกเดิน อย่ากินเสร็จก็นั่ง อ่ะ work from home เสร็จเอาข้าวมานั่งกินหน้าคอม
ค่ะ
ก็นั่งอยู่อย่างนั้นนะ แล้วบางทีก็เครียดงานอีก
เออ ค่ะ
งานมันเร่งอีกนะบางคนก็ดื่มแอล
อืม
เอ่ย ดื่มพวกเครื่องดื่มที่มันมีแก๊สอะนะ
อา ค่ะ
มันก็ไปกันใหญ่เลย มันก็จุกเสียดหมดเลยนะแล้วก็ทำให้กรดออกมาเยอะ
ค่ะ
งั้นเราต้องลุกเดินย่อยอาหารนะครับแล้วก็อย่าเพิ่งลงนอนทันที
อืม
ต้องขอเวลาสักสองชั่วโมง สองถึงสาม
อ๋อ
ชั่วโมงหลังจากทานอาหารถึงจะ ล้มตัวลงนอนนะครับ
ค่ะ
เนี่ยมันก็จะช่วยในระยะยาว
ต้อง อืม
นะครับแล้วก็เรื่องของการออกกำลังกายสำคัญนะการออกกำลังกายช่วยได้เยอะเลยนะครับ
ค่ะ ก็จะกระตุ้นด้วยนะคุณหมอ
การบีบตัวของลำไส้ของกระเพาะทุกอย่างมันจะดีขึ้นครับ
ค่ะ แต่ถ้าคุณผู้ชมฟังอย่างนี้แล้วบางที เอ๊ะ ฉันยังไม่แน่ใจว่าเป็นอาการของกรดไหลย้อนไหม อาจจะต้องให้สังเกตอาการตัวเองก่อนนะคะถ้ายังเป็นไม่เยอะ
ใช่ครับ
แต่ถ้าฟังคุณหมอแล้วรู้แล้วพฤติกรรมตัวเองเป็นแบบนี้ก็ลองลดดู
อือฮึ
ถึงกับไม่ต้องอย่าเพิ่งไปซื้อยามาทานเองก็ได้
ครับ
ถ้าสมมุติว่ารู้ว่าตัวเองเกิดจากสาเหตุอะไรถูกต้องไหมคุณหมอ
ใช่ครับ
อืม
คือเราแก้ที่สาเหตุเพราะฉะนั้นถ้าถ้าถ้าอาการมันเกิดขึ้นในระหว่างมื้ออาหารเนี่ยมันใช่อยู่แล้ว
อืม อา ค่ะ
กินเสร็จเดี๋ยวไม่นานก็เริ่มจุกเริ่มแสบขึ้นมาอย่างเงี้ยใช่ละนะเราก็ลองลองเลี่ยงดูก่อนถ้าหายก็ไม่ต้องไปพบคุณหมอแต่ถ้ามันไม่ดีขึ้นจริงๆก็คงต้องไปเช็คหาสาเหตุเพราะเดี๋ยวนี้มีการตรวจเช็คหลายวิธีนะตรวจวัด
ค่ะ อืม อ๋อ
ดูปริมาณกรดดูดูเลยว่ามันมีกรดเยอะจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็อาจจะต้องส่องกล้องเข้าไปดูที่หลอดอาหารว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
มันมีการที่กรดไหลย้อนขึ้นมาจริงไหมอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งเราก็จะได้เป็นการวินิจฉัยที่ถูกต้องแม่นยำขึ้นครับ
ค่ะ ควบคู่กันไปนะคะ เรื่องของอาหาร เรื่องของสุขภาพ แล้วที่สำคัญพฤติกรรมนะคะ สุดท้ายนี้ให้คุณหมอฝากถึงคุณผู้ชมนะคะ ที่ดูรายการอยู่ตอนนี้ในการดูแลรักษาสุขภาพ รวมถึงช่วงนี้ work from home อยากให้ดูแลตัวเองยังไงคะ
ครับก็ภาพรวมแล้วกันนะครับว่า
ค่ะ
เมื่อเราอยู่กับบ้านเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะมีปัญหาคือ กินได้ตลอดเวลาใช่ไหมครับ
อาใช่ค่ะถูกต้องเลยค่ะคุณหมอ
ใช่ไหม คือคือเราก็นั่งอยู่กับที่แล้วก็กินตลอดเวลาผมกังวลว่าน้ำหนักจะตัวจะขึ้น
อืม
นะน้ำหนักตัวจะขึ้น เอ่อสรีระต่างๆก็ไม่ถูกต้องเพราะอยู่ที่บ้านเนี่ย
อืม
ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้นั่งโต๊ะคอมพิวเตอร์หรอกใช่ไหมคอมพิวเตอร์ส่วนใหญ่โต๊ะจะอยู่ที่ทำงาน
ค่ะ อยู่ที่ทำงานส่วนใหญ่ก็เป็นโน้ตบุ๊กอืม
แต่มาที่บ้านก็จะส่วนใหญ่เป็นนั่งที่ไหนล่ะครับ บนเตียง
<chuckles> เตียงนอนด้วยบางทีนะคะ
อ่านะนั่งกับพื้นอย่างเงี้ยซึ่งก็จะตามมาด้วยโรคของทางกล้ามเนื้อของทางปวดคอปวดหลังได้เยอะขึ้นนะครับรวมถึงกินกินจุขึ้นนะน้ำหนักก็ขึ้นเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นส่งผลเสียเพราะฉะนั้นผมอยากให้อยู่หน้าจอให้มีเวลาที่จำกัดนิดนึงนะ
ค่ะอืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ชั่วโมงสองชั่วโมงลุกเดินละ
อืม
นะครับกินข้าวก็กินให้เป็นเวลา
ค่ะ
นะครับแล้วก็อย่ากินระหว่างมื้อ นะก็คือทำตัวเองให้เหมือนอยู่ที่ทำงานแหละนะแต่แค่ย้ายที่มาเพื่อ
อืม
ป้องกันไม่ให้เราไปรับเชื้อนะครับแต่ก็คือยังไงก็พยายามที่จะดูแลสุขภาพมันคอยดูแลชั่งน้ำหนัก
ค่ะ ค่ะ
นะแล้วก็ปรับท่าทางให้ดีออกกำลังกายเป็นประจำเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวก็จะตามมาด้วยโรคออฟฟิศซินโดรมแต่คราวนี้มันไม่ใช่ออฟฟิศแล้วมันเป็นที่บ้านแล้ว
อืม ค่ะ ค่ะ นะคะ
<laughs> ครับ
อ่า คุณผู้ชมคะ ถือว่าได้ครบเลยสำหรับใครที่ทำงานอยู่ที่ทำงานหรือว่าทำงานที่บ้านก็เคล็ดลับนี้ก็คือไปดูแลตัวเองเรื่องของการจัดสรรเวลาเรื่องของการดูแลสุขภาพเมนูอาหารต่างๆ และที่สำคัญกรดไหลย้อนทุกคนไม่เป็นได้นะคะ ด้วยวิธีการดูแลตัวเองนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณหมอมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะหมดเวลาแล้วนะคะสำหรับรายการคนไกลโรคในสัปดาห์นี้นะคะ สัปดาห์หน้าห้ามพลาดนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีเคล็ดลับสุขภาพอะไรมาฝากคุณผู้ชมสำหรับวันนี้มี่และคุณหมอต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ภาพที่ผมเห็นตลอดมา แม่ดูแลผม และอยู่เคียงข้างผมเสมอ แม่รักผม จนอาจลืมรักสุขภาพของตัวเอง ช่วงนี้ทั้งฝุ่นทั้งเชื้อโรคน่ากลัวขึ้นเยอะแต่แม่ไม่ต้องกังวลนะครับ
ไซโจเดนกิอัลตราไฟน์ดักจับฝุ่นได้เล็กกว่า พี เอ็ม สองจุดห้า ถึง ยี่สิบห้า เท่า พร้อมระบบฆ่าเชื้อโรคด้วยโอโซนหลังปิดแอร์ สะอาด ปลอดภัย และประหยัดไฟถึง เก้าพัน บาทต่อปี
ให้ผมดูแลแม่บ้างนะครับ
ไซโจเดนกิ เทคโนโลยีความเย็นเพื่อสุขภาพ
ปวดเมื่อยคอ
ยันฮีโคเพน
ปวดเมื่อยขา
ยันฮีโคเพน
ปวดเมื่อยไหล่
ยันฮีโคเพน
ปวดเมื่อยหลัง
ยันฮีโคเพน ยันฮีโคเพนครีมสมุนไพรบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกายจากเครือโรงพยาบาลยันฮีเป็นยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณ